เรียกได้ว่ายิ่งตกเป็นกระแสข่าวก็ยิ่งทำให้คนสนใจเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็อยากติดตามเรื่องราว เช่นเดียวกับนักร้องลูกทุ่งสาวกระต่าย พรรณนิภานะคะ ที่หลังจากที่มีข่าวเรื่องความรักระหว่างเธอกับครูเพลงอย่างครูไพบูลย์แสงเดือน ที่เป็นกระแสโด่งดังไปทั่วประเทศในตอนนี้ เหตุจากอดีตภรรยาของครูไพบูลย์นะคะ ได้เดินทางไปออกรายการแล้วก็ได้พูดถึงเรื่องราวแฉอดีตสามีและกระต่าย ก็ยิ่งส่งผลให้คนนั้นอยากติดตามอยากรู้เรื่องราวของสาวกระต่ายมากขึ้นไปอีกค่ะโดยล่าสุดนะคะ ยอดติดตาม Facebook ของสาวกระต่ายนั้นพุ่งไปถึง 1.6 ล้านคน ขณะที่ใน Instagram เองนะคะก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีอยู่เพียงไม่กี่แสนนะคะ ล่าสุดเพิ่มขึ้น 1.3 ล้าน follower จ้า เทียบเท่ากับดารานักแสดงระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงเลยทีเดียวนะคะ ด้านสาวเอ๋ มิราค่ะ อดีตภรรยาของผู้จัดการค่ายเพลงชื่อดังอย่างครูไพบูลย์หลังเจ้าตัวได้ไปออกรายการดังนะคะ พร้อมเล่าเรื่องราวต่างๆในอดีต ก็ทำให้ยอดผู้ติดตามใน Facebook ของเธอเพิ่มขึ้นกว่าเกือบแสนคนเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ